ฮัลโหลทุกคนค่ะ คลิปนี้ค่ะถ่ายตั้งแต่ปี 2022 นะคะ เราถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆของเรานะคะ ร้านไมเคิลเป็นร้านที่เราไปบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังถักไหมพรมอยู่นะคะ แล้วเราก็ไปยืนเลือกไหมพรมอยู่นานมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ สนุกมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลของช่วงอีสเตอร์ ทำไมหน้ามันโกรธจังวะ เจอแล้วโบฮีเมียนขนาดจิ๋ว เราจะไปแขวนตรงไหนได้บ้าง หันเหลือบไปเห็นนาฬิกาแบบอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ 19.99 เหรียญ อุ้ยน่ารักอะนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงเกม The Sims โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบเอาไว้จัดพวกอีเวนต์เนาะ มีแต่น่ารักน่ารักอะ น่ารักดอกไม้ในขวด อันนี้ก็แบบต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็แบบขนาดก็โอเคเลยนะกำลังดีเลย อันนี้แบบจะคล้ายกับต้นจริงมากๆเลย 4.99 เหรียญ นี่ตรงนี้เป็นดงเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ ดีไซน์กระถางอยู่ที่ 14.99 เหรียญ ส่วนอันนี้ 7.99 เหรียญ นี่เหลือไปเห็นแบบแขวนแบบนี้ก็น่ารัก สีเยอะมาก เห็นแล้วคันไม้คันมืออยากได้แบบเย็บผ้า Brother จานาเฮ่ต้องเข้าแล้วนะ แล้วลานตาไปหมด ไปอยู่ในโซนนี้ค่ะ โซนดงไหมพรมนะคะ นึกถึงว่าตัวเองแบบ ดูแบบเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อย เย็บปักถักร้อย วิชากพอต้องมาแล้วทีนี้เด็ก 90 ต้องมีย่าม อันนี้เป็นไหมพรมรุ่นแม่นะคะ ไหมพรมรุ่นแม่ สีเขียวก็มาค่ะ เฮ้ยทำไมฉันตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้วะ อันนี้ก็น่ารัก คือถ้าปักออกมาแล้วต้องน่ารักมากๆแน่ ชอบอันนี้ อันนี้น่ารัก ถ้าเอาไปถักเป็นหมวกอะน่ารักนะเนี่ย เมื่อกี้แบบเขียวคริสต์มาสแจ่มๆ อันนี้แบบเขียวต้นสน แล้วก็ยัง move on จากตรงนี้ไม่ได้เลย อันนี้สีเขียวแบบนี้ก็น่ารักแบบเขียวเสก นี่ค่ะ สียีน ตอนนี้ที่ชอบเลยก็คือมีอยู่สองสี สีด้านขวามันจะออกแบบ เหมือนยีนฟอกอะแต่สีด้านซ้ายนี้ก็แบบ คือในรูปกับของจริงมันคนละสีกันเลยเว้ย เรารู้สึกว่าสีด้านซ้ายมันก็แบบ เหมือนผ้ายีนญี่ปุ่นอะในรูปแบบ รูปด้านซ้ายสีมันจ้ามากเลยอะแต่ว่าของจริงก็คือ ของจริงมันออกแบบ ม่วงๆแบบน้ำทะเลอะตอนนี้ค่ะก็คือกลายเป็นผีไหมพรมไปแล้วสิงอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอะค่ะ คือจะเอาให้ได้อะต้องจัดแล้วค่ะ ต้องเอาให้ได้ จะเอาสีไหนดีนะ คือแบบสี คือตั้งใจว่าจะเอาที่มันเป็นสี แต่ว่าแบบยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาสีไหนดี เน้นที่แบบว่าเป็นเส้นหนาๆแล้วกัน เพราะว่าเส้นเล็กขี้เกียจถักค่ะ